สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ กับคลิปจูมินวันนี้ผมจะมาดูคลิป YouTube นะครับ ชื่อว่าโบนัสยองซังก็คือเป็นเอ่อวีดีโอโบนัสนะฮะเออฮะก็คือมันจะเล่นทายคำกันนะครับว่าให้เลือกระหว่างหนึ่งกับสองแบบนี้ครับ ก็ให้ทายตรงให้ตรงกันมากที่สุดแบบนี้ครับ ก็ซีรีส์เรื่องนี้มีซีรีส์ว่าน้อยชิซอนนี่มอมูนึนโกเซอันนี้สามารถหาดูได้ใน YouTube ก็มีหรือว่าตอนนี้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อ Netflix ที่เกาหลีก็คือเข้าเรื่องนี้แล้วด้วยครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามผมด้วยนะครับ แล้วก็ลองคอมเมนต์ข้างล่างดูนะฮะว่าให้ผมปรับตรงไหนหรือว่าโอเคแล้วขอบคุณมากๆครับอืมแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับ แล้วก็กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจของผมด้วยนะฮะอันนี้เดี๋ยวผมอ่ะจะเป็นคนถามเขาแล้วกันเนาะเออว่าอะไรยังไงเรา stop ไปด้วยแล้วก็จะแปลไปด้วยจาจังจำปงจาจังก็คือเป็นบะหมี่อะไรนะเออบะหมี่ดำกับจำปงก็คือเป็นเออเขาเรียกว่าซุปที่มันเป็นเออเออนั่นแหละซุปอย่างหนึ่งเนาะ
짜장. <laughs> 저는 달콤한 걸 좋아해요.
จิกหมกกับภูหมก
찍먹.
โอ้
어.
ยอลืมกับคออูลก็คือหน้าร้อนกับหน้าหนาวนะฮะหน้าหน้าร้อนหน้าร้อนกับหน้าหนาวถูกต้องเออ
여름. <laughs>
แป๊บนึงก็คือเขาพูดว่าคอริมคอริมก็คือเอาคำข้างหน้าของอีกคำหนึ่งมารวมกับคำข้างหลังอีกคำหนึ่งเช่นแบบว่าฤดูร้อนหนาวอย่างเงี้ยอารมณ์เป็นแบบเนี้ยก็เลยไม่รู้ว่าสรุปว่าอะไรกันแน่นะ
여름.
กิมจิจิเกกับเจนจังจิเกก็คือแกงกิมจิหรือแกงเทนจังฮะ
된장찌개.
โอ้
오.
คังอาจีโคยางิหมาน้องหมาหรือว่าน้องแมวนะ
고양이.
อ่าก็อีกคนเลือกคังอาจีอ่าก็คือหมาอีกคนเลือกน้องแมวนะ
이건 전 강아지 키워서 어쩔 수가 없어요. 저도 고양이 키워서 어쩔 수가 없어요.
ฟุตบอลหรือว่าเบสบอล
축구.
ชุกูโอ้ฟุตบอลครับเลือกฟุตบอลสองอันเลย
역시 내 동생. 어.
산 바다 산 ภูเขาครับ 바다 แปลว่าทะเลนะครับ
바다.
바다 로맨스 호러โมเลน โรแมนซ์ดูใช่ไหมเออก็ horror ก็คืออารมณ์เป็นหนัง เกี่ยวกับอะไรลืม <laughs> ขอโทษด้วยครับ
로맨스.
อ่า romance เขาเลือก romance โอ้ยเมื่อกี้ไม่ทันแบบหนึ่งนะ
로맨스.
댄스 กับ 발라드 댄스 ก็คือเต้นเนาะ 발라드 ก็คือการฟังเพลงที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรไม่มีทำไม่มีคนร้อง
발라드.
โอ
오.
้ โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับกุกกี้แล้วก็แทจูนะฮะก็รักพวกเขาสองคนให้มากๆนะฮะแล้วก็อย่าลืมรักผมด้วยนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ข้างใต้นะว่าแบบทุกคนลองทายว่าแบบเฮ้ยทายตรงกับเขาหรือเปล่าเนาะก็วันนี้บ๊ายบายไปก่อนนะครับกับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะบ๊ายบาย
짜장. <laughs> 저는 달콤한 거 좋아해요. 찍먹. 어, 좋았어. 여름. <laughs> 여름. 된장찌개. 오. 좋았어. 고양이.
이건 전 강아지 키워도 어쩔 수가 없어요.
저도 고양이 키워서 어쩔 수가 없어요. 축구. 역시 내 동생. 어. 바다. 로맨스. 발라드.
아, 잘 맞는다, 우리.
오.